มีเครื่องให้ปั่นไหมอ่ะอยากจะได้ เฮ้ยเงียบ <laughs> ความโลภเฮ้ยแต่ตะกี้ถ้าไม่กดช็อกโกแลตก็น่าจะรอดปะเราไปดีกว่าฮะเดี๋ยวน้องๆเห็นว่าเราทำ <laughs> ทำไมมันมาบ่อยอะมีเครื่องให้ปั่นไหมเอ้ยลูกโป่งอย่านะโอ้ลูกโป่งปั่นแล้วไม่แจกของอะไปกันเถอะเราเปิดไอ้เจ้าแคปซูลนี่บ่อยเกินไปแล้วนะความโลภมันจะบังตาเราเกินไปแล้วอะ <laughs> แล้วชั้นนี้ <laughs> รากไม้เหรอเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ดีกับรากไม้สักเท่าไหร่ด้วยดิคือแบบว่านะเราปิดกั้นทางออกอะความหวังมาเล็บหลี่เมื่อเจอเธอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ดูดิเนี่ยมันชอบแบบเนี้ยบังเส้นทางแห่งความหวังอะ โอ้ โอ้ดีมากที่ไปทางนั้นโอ้ มีกลับมาถึง3แล้วก็โดนไล่ล่าอีกหนึ่งแล้วมาทางนี้ด้วยไม่นะไม่นะฮะ เอ้ย โดนเลย